สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน โดยเฉพาะท่านที่อยู่ในวัย 40 ปีขึ้นไปรู้ไหมครับว่าพออายุมากขึ้น การเผาผลาญพลังงานของร่างกายก็น้อยลงตามไปด้วย ส่งผลให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นได้ง่ายดาย บางคนถึงขั้นต้องพยายามลดน้ำหนักอย่างหนักแต่กลับไม่ประสบผลสำเร็จ งั้นเรามาหาวิธีเพิ่มการเผาผลาญกันดีกว่า เพื่อจะได้ลดน้ำหนักได้เร็วขึ้นนั่นเอง ซึ่งมีขั้นตอนเพียงแค่ 3 ขั้นตอนเท่านั้น ส่วนจะมีอะไรบ้างไปรับชมกันเลยครับ 1. วิธีเพิ่มการเผาผลาญแบบแอโรบิก การเผาผลาญแบบแอโรบิกเป็นการเผาผลาญพลังงาน โดยใช้ออกซิเจน สามารถทำได้โดยการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอ เช่นวิ่งว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน เต้นแอโรบิกเป็นต้น การออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอจะช่วยเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ ส่งผลให้เกิดการเผาผลาญพลังงานมากขึ้น สำหรับวิธีนี้แนะนำว่าให้ออกกำลังกายแบบคาร์ดิโออย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน สัปดาห์ละ 5 ครั้ง อาจจะแบ่งเป็น 30 นาทีเช้าเย็น หรือ 1 ชั่วโมงเช้าหรือเย็นก็ได้ ค่อยๆ เพิ่มระยะเวลาการออกกำลังกายเป็น 60-90 นาทีต่อวัน เมื่อร่างกายแข็งแรงขึ้น ควรออกกำลังกายแบบเข้มข้นสูงบ้าง เพื่อเพิ่มการเผาผลาญพลังงานอย่างรวดเร็ว 2. วิธีเพิ่มการเผาผลาญแบบแอนแอโรบิก การเผาผลาญแบบแอนแอโรบิกเป็นการเผาผลาญพลังงาน โดยไม่ต้องใช้ออกซิเจน สามารถทำได้โดยการฝึกกล้ามเนื้อ เช่นออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งเป็นต้น การฝึกกล้ามเนื้อจะช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ ซึ่งจะช่วยให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานได้มากขึ้นแม้ในขณะที่ไม่ได้ออกกำลังกาย สำหรับวิธีนี้แนะนำว่าให้ออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งอย่างน้อย 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ อาจจะเลือกออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งที่บ้านหรือไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสก็ได้ ยกน้ำหนักเพื่อกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อฝึกความแข็งแรง 3. วิธีเพิ่มการเผาผลาญด้วยอาหาร การรับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูง ไฟเบอร์สูง และไขมันดีจะช่วยเพิ่มการเผาผลาญพลังงานได้ โปรตีนจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ไฟเบอร์จะช่วยทำให้รู้สึกอิ่มนานขึ้น ส่วนไขมันดีจะช่วยเพิ่มการเผาผลาญพลังงานและป้องกันโรคหัวใจ สำหรับวิธีนี้แนะนำให้กินโปรตีนอย่างน้อย 1.2 ถึง 1.7 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม โปรตีนที่ดีเช่นเนื้อสัตว์ ปลา ไข่ ถั่วและเต้าหู้ กินไฟเบอร์อย่างน้อย 25-35 กรัมต่อวัน ไฟเบอร์ที่ดีเช่นผัก ผลไม้ ธัญพืช ถั่วและเมล็ดพืช กินไขมันดีจากปลา ถั่ว เมล็ดพืชและน้ำมันมะกอก ดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพออย่างน้อย 8 แก้วต่อวัน โดยรวมแล้วการเพิ่มความเผาผลาญจะช่วยให้ลดน้ำหนักได้เร็วขึ้น โดยสามารถทำได้ทั้งการออกกำลังกายและการควบคุมอาหาร ผู้ที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป ควรเน้นการออกกำลังกายแบบแอโรบิก และแบบแอนแอโรบิกควบคู่กันไปด้วย และควรทำไปพร้อมกับการควบคุมอาหารที่มีโปรตีนสูงไฟเบอร์สูง และไขมันดีด้วยนะครับ นอกจากวิธีที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว ยังมีข้อแนะนำเพิ่มเติมอีกดังนี้คือ นอนหลับให้เพียงพออย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงต่อวัน หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และลดความเครียดกันด้วยนะครับ หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านวัย 40 ปีขึ้นไปนะครับ ใครที่อยากจะลดน้ำหนักลองนำวิธีเหล่านี้ไปปรับใช้ดูรับรองว่าได้ผลแน่นอนนะครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ ก่อนจบคลิปนี้ช่วยบอกผมหน่อยว่า ทั้ง 3 ข้อของเนื้อหาในวันนี้ท่านเคยทำข้อไหนบ้าง หรือมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้ อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อแบ่งปันความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบเคล็ดลับดีๆที่เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่องเคล็ดลับชีวิตก็ขอลาทุกๆท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ